สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับพบกับ สวนมะลิการ์เด้นนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวมะหลอดนะครับผมนะครับ มะหลอดที่สวนมีอะไรบ้างนะครับผมนะครับ มีกี่สายพันธุ์นะครับผมนะครับ ที่ของผมนะครับมีอยู่ประมาณ 3-4 สายพันธุ์นะครับผมนะครับจะมีมะหลอดเปรี้ยวนะครับจะมีมะหลอดหวานนะครับแล้วก็เปรี้ยวอมหวาน นะครับแล้วก็เปรี้ยวอมหวานลูกใหญ่นะครับก็มี4สายพันธุ์นะครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำนะครับมะหลอดนะครับตัวนี้มีแต่ต้นสวยมากเลยนะครับมะหลอดนะครับพร้อมปลูกนะครับผมนะครับ วันนี้ฝนช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับ เหมือนกับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ความสูงเยอะมากนะครับผมนะครับ แต่ว่าในการจัดส่งก็ ถ้าต้องการจริงๆก็ ผมคงได้ต่อนะครับต่อรังนะครับ ถ้าต้องการที่อยากถ้าลูกค้าอยากจะได้นะครับต้นนี้นะครับ นี่ผมมาวัดให้ดูนะครับ ว่ามันสูงขนาดไหนนะครับ นี่ใหญ่บิ๊กเลยนะครับ150 เซนนะครับ150 เซนครับผมครับความสูงนะครับผมนะครับตัวนี้กอใหญ่นะครับใหญ่นะครับ ใหญ่ตั้งแต่ฐานเลยนะครับผมนะครับ พาไปดูนะครับตัวนี้ ถ้าใครต้องการแบบต้นแบบนี้สูงๆใหญ่ๆแบบนี้ก็ทักได้นะครับผมนะครับ นะครับผมนะครับ ตัวนี้คือมะหลอดที่ผมชำไว้นะครับผมนะครับจะต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมทั้งมะหลอดเปรี้ยว มะหลอดหวานมะหลอดเปรี้ยวอมหวานนะครับ มะหลอดเปรี้ยวหวานลูกใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะครับ แล้วผมจะพาไปดูนะครับมะหลอดที่ผม ปลูกไว้1 ปีนะครับจะต้นโตขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมครับ ครับผมนี่คือมะหลอด1 ปีนะครับที่ปลูกนะครับผมนะครับ ต้นโตขนาดไหนครับนี่นะครับ มะหลอดจะเป็นผมบอกลักษณะก่อนว่ามะหลอดเป็นไม้เลื้อยนะครับผมนะครับ เป็นไม้เลื้อยนะครับ บางคนถามผมว่ามันต้องสูงต้นมันสูงขนาดไหนนะครับ มันขึ้นอยู่กับต้นที่มันขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นต้นประดู่ก็สูงเท่าต้นประดู่นะครับ ถ้าขึ้นต้นสักก็สูงเท่าต้นสักนะครับแต่เราสามารถ แต่งกิ่งได้นะครับไม่ให้สูงเกินไปนะครับ เพราะจะทำให้เราเก็บผลผลิตยากนะครับผมนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำเป็นซุ้มนะครับผมนะครับทำเป็นซุ้มนะครับ ด้านล่างนี่เราสามารถวางเป็นไม้หินอ่อนวางอะไรได้นะครับผมนะครับ ใต้ซุ้มนะครับผม ทำเป็นตกแต่งที่สวยงามได้นะครับ ผมใช้เอาไว้นั่งเล่นนะครับ นี่นะครับ1 ปีนะครับผมนะครับ ปีที่สองนี่ ออกลูกนะครับผม ต้นนี้ออกลูกได้นะครับ ปีที่ถึงนี้ไม่แน่นะครับออกลูกนะครับผมเพราะว่า มะหลอดอยู่กับผมเนี่ยคือผมเพาะเมล็ดเนี่ยคือเป็นปีแล้วนะครับ อายุมันเป็นปีบางต้นเป็นปีกว่าแล้วนะครับเพราะมะหลอดปกติแล้วอยู่ประมาณ3 ปีก็ออกผลนะครับผมนะครับ ออกผลปีละครั้งนะครับผมนะครับ นี่นะครับผมนะครับ บางคนถามว่าการดูแลมะหลอดทำยังไงคะทำยังไงครับนะครับมะหลอดนะครับเป็นไม้ป่านะครับที่เกิดขึ้นตามป่านะครับมันไม่ค่อยมีศัตรู ที่จะไปทำลายมันนะครับ น้อยนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรนะครับปลูกทิ้งเลยนะครับ ขอแค่มีน้ำอย่างเดียวนะครับ ขอแค่มีน้ำ บ้างนะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ แต่ว่าถ้าต้นโตแบบนี้เราปล่อยได้เลยนะครับ ไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับ หน้าแล้งไม่ต้องรดเลยนะครับ แต่ว่าถ้ายังต้นเล็กอยู่ ถ้าเอาไปปลูกใหม่ๆนะครับ ช่วงหน้าแล้งต้องรดน้ำช่วยนะครับ ถ้าหน้าฝนปล่อยเลยนะครับผม นะครับ ศัตรูในการทำลายอย่างอื่นมีไหมนะครับมะหลอดไม่ค่อยมีนะครับ ผมนะครับ ใบก็ไม่มีอะไรมากินนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ ใบของเขาก็ จะไม่มีขนไม่มีอะไรนะครับ จะเป็นใบแบบ จะมันก็ไม่ถึงขั้น จะมันก็ไม่ถึงขั้นเป็นใบมันนะครับ แต่ว่ามันโดนผิวโดนอะไรเราก็พวกนี้ไม่ระคายผิวนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ปีหน้าก็ได้เก็บผลนะครับ ต้นนี้นะครับผมนะครับ ถ้าใครสั่งก็ สั่งทางเพจผมได้เลยนะครับ ผมนะครับ ถ้าจะสั่งต้นมะหลอดนะครับ ผมนะครับตัวนี้ มีจำหน่าย ครบนะครับ ครบทุกสายพันธุ์นะครับ ผมนะครับ โอเคครับยังไงผมฝากติดตามด้วยนะครับ ผมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมนะครับ ยังไงผมฝากเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ